กราฟของ Bitcoin Rainbow Chart นะครับบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปถึง หกแสน เหรียญนะครับในช่วงระยะเวลา สอง ปีนะครับแล้วก็ในฝั่งของ ซี อี โอ JPMorgan นะบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับจะเกิดขึ้น หกถึงเก้า เดือนหลังจากนี้นะครับทั่วโลกเลย มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ
และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยเป็น Cryptocurrency Exchange นะครับที่ใหญ่อันดับสองของโลกเลยนะครับแล้วก็มี volume การเทรดในตลาดฟิวเจอร์นะครับที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีฟังก์ชันในการเทรดการลงทุนอื่นๆให้เราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตลาด spot นะครับทางฝั่ง เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่า โอ เค เอ็กซ์ Earn นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้กำลังใจให้กับทีมงานของเรา แล้วตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและรู้รายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ แล้วตอนนี้นะครับในกลุ่ม Open Chat ของลองทุนนะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นๆนะครับ เราจะมีการแชร์ความรู้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนแล้วก็เข้าไปอ่านความรู้เพิ่มเติมได้ครับ แล้วก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับ เช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะ ในฝั่ง Bitcoin นะครับ มีการแย่หลุดลงมานะครับ ทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไปเมื่อกี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะตอนช่วงเช้านะครับ ถ้าดูในภาพเล็กๆเนี่ย ก็ drop ทะลุไปช่วงประมาณ สี่สิบ นาทีที่แล้วนะครับ หลุดแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ลงไปนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะฮะ ตอนนี้ในภาพ day เนี่ยก็ดูอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรา ดูในตัวแนวรับแนวต้านที่มันมีการยืนรับอยู่นะ ตอนนี้น่าจะเป็นแนวรับแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็จะมีแถวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่เป็นโลเดิมของเขานะครับ ที่เคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว trend line ตรงนี้นะ ที่มีแรงกดดันอยู่นะครับ ไม่ยอมทะลุสักทีนะครับ สามเหลี่ยมอันเนี้ยที่เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ก็รอเลือกทางอยู่นะครับ ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ ถ้า drop ลงมาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับ Bitcoin อี ที เอช นะครับ อี ที เอช ก็ยืนอยู่ในกรอบยังยืนอยู่ในตัวแนวรับแถวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ กว่านะครับ ยังยืนอยู่นะ ก็ถ้าหลุดลงมาก็จะมีแถวแนวรับประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ด้านล่างเลยนะฮะ ดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานโดนเทขายออกมานิดหน่อยนะครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าจุดนะครับ NASDAQ ก็ลบมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จ่อทำ นิวโล อีกครั้งหนึ่งละนะครับ ในฝั่งทองคำ ทองคำก็โดนเทขายมาเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนแล้วก็มีลักษณะของตัว bull trap เกิดขึ้นนะ เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมา ก็คือเบรกแล้วก็โดนเทขายลงมานะครับ ก็คือไม่ได้เบรกจริงนั่นเองนะครับ ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็จ่อที่จะทำ New High รอบนึงละนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ยู เอส Oil นะครับ ยัง strong อยู่นะ ยัง strong อยู่แล้วก็มี ตัว high เก่านะครับที่น่าจะขึ้นไปทดสอบได้ประมาณ เก้าสิบหก นะครับก็ต้องรอดูว่าแถวนี้จะมีแรงขนาดไหนนะครับเพราะตอนนี้ในฝั่งสงครามนะก็มีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น OPEC Plus เนาะที่จะลดเรื่องกำลังการผลิตนะครับก็เลยทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยดีดกลับขึ้นมานะครับมีความต้องการมากขึ้นนะฮะคราวนี้เรามาดูกันถึงเงินบาทนิดนึงนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ย เข้าไปดูเงินบาทนะว่าตอนนี้เงินบาทเป็นไงกันบ้าง ตอนนี้เงินบาทขึ้นมาจ่อ สามสิบเจ็ดจุดเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากตัวไฮเก่านะที่มันมีการโดนเทออกมานะครับช่วงก่อนอันนี้แถวๆประมาณ สามสิบแปดจุดสี่ นะครับก็ขึ้นไปจ่อไฮอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ตัวดอลลาร์เนี่ยเริ่มกลับมาแข็งนะครับแล้วเงินก็น่าจะ flow กลับมาที่ดอลลาร์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆเนี่ยโดนเทขายออกมาอีกรอบนึงละนะครับบิตคอยน์เนี่ยจ่อที่จะหลุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับรอดูนะในช่วงเวลาวัดใจแถวๆนี้นะเป็นช่วงที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่านะครับข่าวแรกเลยนะที่มาฝากเพื่อนๆวันนี้นะก็คือทางฝั่งของ ซี อี โอ นะ เจ พี Morgan นะครับเขาได้มาเตือนนะครับว่าอีกประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะ เราจะเจอในสภาวะ recession แบบสมบูรณ์แบบนะครับหลังจากนี้ให้ระมัดระวังกันนะครับเพราะในบางประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปเนี่ยยุโรปตัวเงินเฟ้อก็ขึ้นทะลุนะครับทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปละนะครับแล้วก็ทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยเรื่องการจ้างงานอะไรดูดูเหมือนจะดีขึ้นนะมีตัวเลขที่การว่างงานน้อยลงนะครับแล้วก็การจ้างงานมากขึ้นนะครับแต่ตลาดเนี่ยกลับมองว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการปรับขึ้นดอกต่อนะครับได้มากกว่าก็เลยทำให้ถ้าเกิดมีการปรับขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวธุรกิจหรือว่าตัวบริษัทเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงนะเพราะว่าเงินเนี่ยน่าจะโฟกลับไปที่แบงก์กันเยอะนะครับก็ต้องรอดูกันเนาะทางฝั่งของ เจ พี Morgan เนี่ยเขาก็บอกว่าระมัดระวังกันไว้นะครับ หกถึงเก้า เดือนหลังจากนี้นะฮะคราวนี้มาดูกันถึงสถานการณ์ ทางรัสเซียนิดนึงนะว่าก่อนอันนี้มีการยิงตัวสะพานไครเมียใช่ไหมครับไครเมียเนาะผมน่าจะอ่านถูกนะไครเมียในฝั่งของรัสเซียนะครับจากทางยูเครนเนี่ยมีการโจมตีเกิดขึ้นนะครับทางปูตินก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีการหยุดนะครับที่จะจู่โจมทางฝั่งของยูเครนจะจู่โจมแบบต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่มแรงกดดันขึ้นไปอีกนะสำหรับตัวสงครามนะครับแล้วก็อาจจะมีผล ต่อตัวน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ตัวเงินเฟ้อทั่วโลกด้วยนะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้อาจจะเกิดหนักกว่านี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ทางฝั่งมาเลเซียนะก็ได้มีการประกาศนะครับยุบสภา ทางนายกมาเลเซียนะครับประกาศยุบสภาละแล้วก็จะมีการเลือกตั้งนะครับหลังจากนี้ไม่เกินสิ้นปีนะครับน่าจะเป็นข่าวที่ดีหรือว่าไม่ดีอันนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับ เรื่องการเมืองนะทางฝั่งของมาเลเซียนะครับอันนี้ก็ต้องไปอ่านกันลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว difficulty นะ เรื่องกำลังการขุดนะครับของทางฝั่ง Bitcoin นะครับก็อยากจะมาอัปเดตเพื่อนนิดนึงว่าตอนนี้กราฟกำลังการขุดเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับความความยากเนี่ยมันแข็งแรงมากนะแล้วก็ในฝั่งของ hash rate นะครับ hash rate ก็มีความ strong มากขึ้นมีกำลังการขุดที่มากขึ้นนะครับมันก็สอดคล้องกันซึ่งตรงนี้จะบ่งบอกถึง ความต้องการนะครับในการที่จะเก็บ Bitcoin หรือความต้องการที่จะได้ Bitcoin เพิ่มเติมนะของนักขุดหรือว่า miner นะครับอันนี้ก็มาฝากให้กับเพื่อนๆดูนะว่ากราฟมันค่อนข้าง strong เลยนะครับสำหรับ difficulty แล้วก็ในฝั่ง hash rate ด้วยนะครับคราวนี้ อันสุดท้ายนะ หลายๆคนเนี่ยไปดูถึงฝั่งของ Bitcoin Rainbow Chart นะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในตัว Bitcoin Rainbow Chart เนี่ยตอนนี้เข้ามาอยู่ในแนวรับนะครับที่ค่อนข้างสำคัญเลย แล้วเขาบอกว่า target ถัดไป ของตัว Bitcoin Rainbow Chart เนี่ยอีก สอง ปีข้างหน้านะก็คือ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หกแสน เหรียญนะครับก็เลยจะมาอัปเดตกับเพื่อนดูนะว่าในตัว ตัว Bitcoin Rainbow Chart เนี่ยหน้าตาตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับขยับมาดูด้านล่างเนี่ยตอนนี้ก็จะมีกราฟตัวกราฟล็อกของตัว Bitcoin Rainbow Chart ใช่ไหมมีการ ขึ้นไปปรับไป test นะแถวประมาณพันหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ corrective ลงมานะครับ ไอตัวเส้นสีน้ำเงินด้านล่างเนี่ยที่เป็นแนวรับเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นโซนสะสมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสะสมมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วขึ้นไปแตะแต่ประมาณหมื่นกว่านะครับแถวนี้น่าจะเป็นจุด peak แถวประมาณหมื่นเก้าอะไรเงี้ยหมื่นเก้าสองหมื่นแล้วก็ drop ลงมาแถวประมาณ สามพัน นะครับก็เป็นโซนสะสมอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยู่แถวๆประมาณหมื่นปลายๆนะครับหมื่นเก้าหมื่นแปดเนี่ยแถวนี้ก็เป็นโซนสะสมเหมือนกันของตัว Bitcoin Rainbow Chart เราจะขึ้นไปใน target ถัดไปเนี่ยมันอยู่แถวประมาณช่วงนี้ ซึ่งจะไปแตะประมาณ ห้าแสน กว่า หกแสน นะครับเนี่ยจะเป็นจุด target ที่เขาได้ตีไว้แถวเนี้ยประมาณ หกแสน หกแสน เหรียญนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าไอตัว Bitcoin Rainbow Chart ตัวเนี้ยมันจะเป็นจริงไหมในการทดสอบรอบถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น price ราคาอัปเดตนะครับแต่จริงแล้วเนี่ยมันลงไปแตะ หมื่นเก้าพัน ละนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นไหมนะครับวันนี้ก็มา sharing ข่าวให้กับเพื่อนเช้านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสู่ข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวทั้งฝั่งของรัสเซียนะครับทางฝั่งของ ซี อี โอ JPMorgan นะครับที่มาบอกถึงตัว recession ที่มันกำลังจะเกิดนะ หกถึงเก้า เดือนหลังจากนี้นะครับอาจจะเกิดแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว Bitcoin Rainbow Chart เนาะที่บ่งบอกถึง target ของ Bitcoin นะครับว่าจะมีการขึ้นไปแตะประมาณ หกแสน เหรียญได้นะฮะถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ